สวัสดีครับผมมาพรีวิว alana ผีนะฮะตัวนี้ตัวเก่งอีกตัวหนึ่งอีกแล้วนะผู้ชมครับ คือตัวเก่งอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดู ว่าเป็นยังไงนะคือปรับ skill มาถือว่าดูดีใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ Aberrant Corpse Alana ตัวนี้ถือว่าเทพพอสมควรนะผู้ชมครับและจะบอกว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นข้างหลัง นะฮะ ทำได้เป็นหนึ่งเป้าก็คือ210บวก 170% ของพลังโจมตีนะวงเล็บคืออะไรวงเล็บปิดแล้ววงเล็บเปิดอยู่ไหนอะ ขอโจมตีแค่นี้แหละคุณผู้ชม Shattered Escape นะผู้ชมก็คือทำ damage นะครับ1เป้า410บวก 275% ของพลังโจมตีนะครับผมหากตัวละครมี buff ไอ้ buff ก็คือ buff เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง 50% ถ้ามี buff นี้อยู่เนี่ย จะทำการตีตัวด้านข้างนะครับคุณผู้ชม 68.5% ของพลังโจมตี alana ให้ตัวด้านข้างแถมเข้าไปอีก ถ้ามี buff หรือว่าไอ้ buff นี้นะครับ Forbidden Corpse นะครับคุณผู้ชมครับทำ damage 1เป้านะครับ540บวก 440% ของพลังโจมตีนะครับคุณผู้ชม และนะครับทำการลดเลือดผมบอกว่าทำ damage นะครับ 10% ของ Max HP ให้กับตัวละครในทีมเรา คือออก ulti ปุ๊บลดเลือดทั้งทีมของเรา นะคือพอ get ใช่ไหมคือลดเลือด ทั้งทีมนะฮะ 10% ของ Max HP นะครับและ buff สถานะ buff ให้ตัวเอง1 turn และตัวละครอื่นนะที่ได้รับ damage จาก skill นี้ นะครับพอ get ไหมตัวละครอื่นที่รับ damage skill นี้ตัวละครอื่นนะไม่ใช่ alana นะหมายความว่า3ตัวที่เหลือในทีมของเราอ่ะถ้าโดนท่านี้เข้าไป ลดเลือด 10% นะโดนปุ๊บเนี่ยจะมาบวก turn ให้กับสถานะ buff alana ตัวละ1 turn ยังไงก็คือถ้าในทีมเรามี4ตัว alana ออก ulti ปุ๊บ3ตัวที่เหลือ ก็คือ3 turn เนี่ยจะมาบวก turn ถ้าสถานะไอ้ buff เนี่ยให้ alana อีก3 turn เป็น4 turn หมายความว่าคุณจะได้ buff 4 turn จากท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น54 turn นั่นแหละ นะฮะไปง่ายก็คืออย่างนี้แหละนะครับ skill นี้นะครับผมจะไม่มีทางลดเลือดทีมของเราต่ำกว่า1ได้ นะครับแค่นั้นแหละนะครับคุณผู้ชมสมมติเลือดเหลือ1อย่างเงี้ยออกท่านี้ไปปุ๊บไม่มีทางทำให้ตุยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือไม่ลดให้นั่นแหละ นะฮะ2ดาวก็คือผมมองว่า2ดาวนี่แบบว่าบังคับนะ2ก็คือนะผู้ชมปกติแล้วเนี่ยจะ buff แค่ buff ใช่ไหมหรือว่าเพิ่มพลังโจมตี 50% ใช่ปะจะเปลี่ยนนะครับผม เป็นเพิ่ม strong shield หรือว่าเลือดเทียม 50% ของ HP ให้ด้วยนะครับ ulti ปุ๊บลดเลือดทั้งตี้ และก็ buff ตัวเองโจมตี 50 กับ buff เลือดเทียมให้ตัวเองอีก 50 หมายความว่าคุณสามารถที่จะตีแรงขึ้นได้และปกป้องตัวเองได้ด้วย นะคุณผู้ชมครับซึ่งผมมองว่าโคตรดี <laughs> และผมจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเอจิตเนี่ยรูปทองนะครับที่มาอยู่ตอนนี้นะ4ดาวนะ ตัวละครที่มีเอจิต ที่มี Aegis นะ ตัวไหนก็ตามในทีมเราจะได้จากรูปทองหรือว่าได้จากไหนก็ตาม ที่มีสถานะ Aegis จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 40% เอ้ยไม่ใช่ดิ 50% ถ้ามีประจำตัวเพิ่มไปอีกเป็น 60 นะฮะ ซึ่งถ้าเล่นคู่กัน alana หมายความว่า alana เนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้นอีก 50-60% และดูแลตัวเองได้อีก เพราะ alana buff Aegis ให้ตัวเองตั้ง4 turn นะครับ แต่รูปทอง buff ให้ทั้งทีมเนี่ยแค่ turn เดียว นะครับหมายความว่าถ้าตัวนี้ 2 ตัวนี้เล่นคู่กัน โคตรแรง แต่ว่าแนะนำก็คือ4ดาวขึ้น นะฮะ เพราะว่า4ดาวเนี่ย stat อะไรมันครบเครื่องพอสมควรแล้ว นะครับ4ดาวทำอะไรได้นะครับตัวนี้4ดาวก็คือ damage ท่านี้แรงขึ้นอีก40ตัวด้านข้างแรงขึ้นอีกเท่าไหร่วะลืม 10% นะครับผู้ชมแน่นอนว่าการเพิ่มดาวก็คือบวกตัวคูณไปหน่อยนึงอยู่แล้วนะครับแต่พอเป็น4ดาวเนี่ยบวกขึ้นไปอีก นะครับ6ดาวไปได้6ดาวก็คือตีปกติแรงขึ้น 50% นะครับ4ดาวแนะนำ เพราะว่าครบเครื่องก็คือ4ดาว นะครับประจำตัวนะผู้ชมประจำตัวก็คือเปิดมาเนี่ยไม่ใช่เปิดมาพูดที ulti แรงขึ้นอีก 30% นะผู้ชมครับแล้วก็จะได้ passive อย่างนึงก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้ นะผู้ชมจะ buff Beast ให้ตัวเอง1 turn นะครับคือว่าง่ายคือไอเนี่ย ulti เนี่ย เปิดมาเนี่ย คุณต้อง ulti ก่อนคุณถึงจะได้พวกแบบโจมตีเพิ่มขึ้นถึงจะได้ Aegis แต่ประจำตัวเนี่ยเปิดมาปุ๊บคุณสามารถที่จะใช้ ulti ตรงนี้เนี่ยทำ damage ได้เลย ยกตัวอย่างสมมติว่าคุณมีรูปทองอยู่คุณเรียง speed รูปทองให้มาก่อนใช่ไหมรูปทอง ulti ปุ๊บคุณได้เลือดเทียม มาแล้วทั้งทีม นะครับ ต่อมา alana เนี่ยเปิดมาได้ buff Beast อยู่แล้วเนาะเปิดมาปุ๊บ alana ยิงต่อ คุณจะได้ buff จากรูปทองที่บวก damage อีก 50 หรือ 60% แล้วก็มีโจมตีจาก alana อีก 50% รวมๆแล้วเกือบ2เท่า damage ที่ทำไป นะครับ นะฮะ ถ้าคุณเรียง speed ตามนี้นะหมายความว่าถ้าคู่กันคือเทพซ่า นะครับแต่ข้อเสียคือ เป้าน้อย นี่แหละนี่คือข้อเสีย นะผู้ชมถามว่าเก่งมากไหมเก่งมากนะครับเก่งมาก แต่ถามว่า tier ศูนย์ไหมไม่ ยังไงถ้าเสก God ก็เทพกว่า อยู่ดีรูปเสือก็ยังเทพกว่าอยู่ดีนะครับตัวนี้มันติดเงื่อนไข แต่ถ้ามีเงื่อนไขครบโคตรเทพ และเงื่อนไขเนี่ยก็มีอยู่แล้วตอนนี้พร้อมให้คุณเปิด แต่ก็ต้องเลือกเอาว่า คุณ อยากเปิดตอนนี้หรือคุณจะดองไว้ไปเปิดตู้3ปี <laughs> ประมาณนี้ นะครับมาเดี๋ยวครับไปลองถามว่าประจำตัวจำเป็นไหมประจำตัวจำเป็นครับคุณรอดูนะประจำตัวจำเป็นไหมนะครับผมมองว่าถ้าเขาจะขายอย่างนี้เนี่ย เอารูปทองไปยืนข้างก็ได้นะจริงๆเอามาขายเลย คือถ้าแบบคือถ้าเขารู้ว่ามัน แบบกะจะขายด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยเอามูเรารูปทองมายืนข้างเลย ยืนข้างๆกันเลยอย่างเช่นแบบถ้ามีแบบอย่างเช่นถ้าเป็น alana อะไร alana นก phoenix อะ alana นกไฟอะกับ eileene มังกรอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าเล่นคู่กันเนี่ยเอาไปยืนข้างกันเลยขายอย่างนี้เลย <laughs> เอามาขายให้กันอย่างนี้เลย คนน่าจะเติมกันเยอะผมมองว่าอย่างนี้นะถ้าเขาอยู่ในทีมที่เขาต้องการจริงๆอ่ะ นะครับเพราะตัวละครเกมนี้มันเยอะเนาะการ rerun เนี่ยไม่ต้องมาลุ้นหรอกว่าอะไรจะมานะคุณผู้ชมซึ่งผมมองว่าถ้าการที่เขาแบบว่าตัวนี้มาปุ๊บแล้วอยู่ๆเอาตัว rerun มาพร้อมกันเนี่ย ขายได้นะ <laughs> มาเดี๋ยวต่อเลยนะครับตัวนี้แน่นอนว่ามีประจำตัวนะดังนั้นเนี่ยจะได้บีฟ1 turn ก็คือได้พลังโจมตี 50% นะครับทีนี้ผมจะ ulti ดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมจะลดเลือดทั้งทีม 10% ของ HP ลด alana ด้วยนะ คุณผู้ชมแล้วก็เนื่องจากทีมของเรานะครับผมโดน damage ไป2ตัวดังนั้นเนี่ยจะบวกอีก2 alana บวกบีฟอีก1หมายความว่าจะรวมกันเป็น3ดังนั้นเนี่ยบีฟกับเอจิสเนี่ยจะได้คนละจะได้3 turn นะครับประมาณนี้เนาะพอเข้าใจใช่ไหม ก็แรงประมาณหนึ่งนะผู้ชม 50,000 เมื่อกี้ไม่คีเท่าไหร่ผมลืมดูน่าจะประมาณ 20,000 กว่าใช่ไหมแล้วคุณนึกภาพดูว่าถ้าคุณมีรูปทองล่ะ มันจะขึ้นเท่าไหร่ <laughs> มันจะขึ้นเท่าไหร่ นะฮะ แล้วประเด็นคือข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ buff อ่ะ มันอยู่นานไง ถามว่ามันแรงมากไหมก็ไม่ได้แรงแบบเวอร์เท่ารูปเสือเพราะว่าไม่ได้มี true damage เนาะแต่ข้อดีมันคือ ไอ้ buff มันอยู่นานไงตั้ง4 turn นะครับผู้ชมครับสมมติถ้าคุณมี4ตัวเนาะและคุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณ เนื่องจากมันอยู่4 turn เนาะ เรานึกภาพว่าถ้าคุณ4ดาวหรือว่า3ดาวขึ้นเนี่ยแน่นอน skill cooldown ulti เนี่ยมันวนทันอยู่แล้วเว้ย มันวนทันอยู่แล้วหมายความว่าคุณจะมีโจมตี 50% เรื่อยๆและก็มีถ้าคุณมีรูปทองคู่อีกก็จะมี damage จากรูปทอง buff อีกเรื่อยๆ นะฮะ ก็คือเก่งไหมก็สุดยอดนะครับ แต่ต้องมีรูปทองไง ต้องมีรูปทองไงประเด็น จริงๆถ้าผมมี4ดาวนี่คือผมมีรูปทอง2ดาวเนี่ยเล่นมันเล่นได้ป่าวะ คือกะจะแบบไปตีบอสอย่างเดียวอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้กะจะแบบว่าไป ไม่ได้กะจะแบบไปลง arena อย่างเงี้ยเพราะ arena ผมก็มีทีมของผมอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอรูปผมขอไปดูรูปทองหน่อยนะลืม รูปทอง passive เลยวะ นี่ปะ นี่ไงคุณผู้ชมในขณะที่ตัวละครตัวนี้นะรูปทองยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตัวละครที่มีสถานะชิลจะถูกนับว่าเป็น buff นะครับนี่คือไม่เกี่ยวกันละ เมื่อตัวละคร มี Aegis เขาจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 50% เมื่อทำการโจมตีนะคุณผู้ชมครับไม่ได้บอกว่าเป็น Aegis จากรูปทอง เขาบอกว่า ขอแค่มี Aegis หมายความว่าอารานาเบียเนี่ยไม่ใช่อารานาเบีย <laughs> อารานาผีเนี่ย ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก50นะฮะแล้วผมมี1ดาว แปลว่าผมก็ไปเล่นได้ดิ <laughs> ถ้ากะจะแบบว่าแค่เอามาเล่นกับ alana ก็ได้นะ <laughs> คือมันก็ได้นะ แต่ ผมมองว่าเอารูปทอง4ดาวดีละ เพราะว่าต้อง damage ชุดแรก alana มันจะเบาไง เพราะว่าคุณจะได้แค่ อะไรอะบีฟ คุณจะไม่ได้ Aegis นะฮะผู้ชมครับ เพราะ Aegis เนี่ยต้องเสกจากรูปทองก่อนใน turn แรกนะครับ ส่วน turn ที่เหลือก็ alana เสกเอา เพราะ alana ไม่ได้เสกเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เสก Aegis ตั้งแต่แรก นะครับพอ get ใช่ไหมเนาะ คือถ้ากะเอาเรื่องขำๆอย่างผมเนี่ยกะจะไปตีบอสขำๆเอารูปทองไปเล่นกับ alana แต่ alana ต้อง4ดาว <laughs> alana ผม1ดาว <laughs> นี่น้องผู้ชมก็คือบวกหมดนะครับโจมตีตัวนี้โฟกัสอยู่แล้ว ก็คือเป็นตัว damage ทั่วๆไปเลยนะครับ เนาะ ก็ เลือดจำเป็นไหม โฟกัสอย่างอื่นก่อน speed แน่นอนนะผู้ชมจำเป็นนะครับโจมตีนะฮะ cri rate นะครับ1 2 3ฮิตนี่ก็จำเป็นนะผมว่าเอานี้ก่อนเอา4อย่างนี้ก่อนนะครับพวก speed เดี๋ยวนะ มันก็จำเป็นแค่ speed อ่ะ1 2 3 4ฮิตนี่คือ มาบวกทีหลังได้นะครับผู้ชมถ้าขาดเนาะ ต่อไปในนี้ก็คือแน่นอน speed 1 2 3แล้ว1 2 3 4เอาฮิตด้วย1 2 3 4 4อย่างนี้นะครับต่อมาเป็นอันนี้นะครับ speed 1 2 3 4 e hit ไม่ได้จำเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีการแปะสถานะ ป้องกันก็ถือเป็นของเหลือๆถ้าคุณมีแบบ ดีไวบอลเหลือก็มาบวกได้นะครับที่เหลือเนี่ยมาบวกทีหลังได้ แต่ไม่แนะนำให้บวกเลยก็คือ e hit นะครับ สุดท้ายก็คือโจมตีแน่นอนเนาะจำเป็นนะครับ e hit ไม่จำเป็นเลยนะคุณผู้ชม e rate จำเป็นไหมจำเป็น เพราะว่า น่าจะพอต้านทานสถานะลานาเบียได้ประมาณหนึ่งประมาณนิดหนึ่ง <laughs> นะฮะ1 2ถ้าเหลือๆก็มาบวกนี้ได้นะครับแต่โฟกัส2อันนี้ก่อน โอเควันนี้เนาะโฟกัสที่โจมตีกับ cri นะครับเซตใส่เกียร์อะไรถ้าคุณมีเกียร์ทอง cri อะไรพวกนี้ใส่ไปเถอะเกียร์ทองยังไงก็โหดอยู่แล้วนะครับหาเกียร์ทองมาใส่โฟกัสเป็นหลัก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ speed นะครับปานนี้สลานาเบียร์คุณผู้ชมปีพลาดมาได้ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับนี้ก็ ไปแล้วผมสวัสดีครับ เดี๋ยวนะ ถ้าแบบว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้ผมจะบอกว่าห้องน้ำหอมเป็นข้างหลังนะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังห้องน้ำข้างหลังข้างหลังนะข้างหลังเป็นข้างหลังเป็นข้างหลัง